ผู้ผลิตสินค้าคุณภาพสูงนะครับ มาตรฐานการผลิตนี้ระดับโลกนะ เป็นมาตรฐานการผลิตระดับสากล คือเกรดส่งออกได้ทั่วโลกได้สบายมาก เป็นมาตรฐานพรีเมียมนะครับ ดังนั้นเราต้องมั่นใจนะครับว่าที่มาของสินค้าของเรานั้นเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงมากจริงๆนะครับ คือโรงงานที่ดีจะสามารถผลิตสินค้าที่ดีได้นะครับ ถ้าโรงงานที่คุณภาพไม่สูงมากพอนะ จะไม่สามารถผลิตระดับ Nutraceutical ได้ คำว่า Nutraceutical ก็คืออาหารที่มีคุณภาพสูงนั่นเองนะครับ โรงงานที่ผลิตให้เราก็คือ เอ เค Healthy Pro นะครับ สินค้าของ Everdyne นะครับ นะครับ สินค้าของ Everdyne นะครับ อ่ะ ให้ดูมาตรฐานนิดนึงเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจมาตรฐานการผลิตนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาตรฐานของเรานะครับ หลักๆเลยนะฮะ ในประเทศไทยก็ต้องมีอย.และสาธารณสุขให้การยอมรับก่อนนะครับ แล้วก็มาตรฐานสีทองทองเนี่ย จี เอ็ม พี เนี่ยฮะ มาตรฐาน จี เอ็ม พี คือมาตรฐานของโรงงาน โรงงานที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยถึงจะได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะนะครับ ดังนั้นจะเห็นหลายบริษัทที่มี จี เอ็ม พี เหมือนกันนะครับ ในประเทศไทย นั่นคือโรงงานที่มีมาตรฐาน ส่วน เอช เอ ซี ซี พี เนี่ย คือมาตรฐานของสินค้าที่ออกจากโรงงานนั้น เป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยสูงสุด ถึงจะได้ เอช เอ ซี ซี พี นะฮะ มาตรฐานนี้คือมาตรฐานที่ยุโรปและอเมริกาก็ใช้กัน ดังนั้นเราจะเห็นว่าสินค้าบางโรงงานจะไม่มีคำว่า เอช เอ ซี ซี พี เพราะมาตรฐานยังไม่ถึง แต่นะครับ เอ เค พัฒนาขึ้นไปอีกครับ ได้มาตรฐานที่เรียกว่า ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน คือขบวนการควบคุมนะครับ ตั้งแต่วัตถุดิบที่เข้าสู่โรงงานนะต้องมีคุณภาพที่สูงสุดและมีความปลอดภัยก่อน วัตถุดิบที่ปลอดภัยเสร็จแล้วมาเข้าโรงงานที่มีเครื่องจักรที่ปลอดภัย เครื่องจักรที่มีคุณภาพสูง จากนั้นผลิตออกมาเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงและมีความปลอดภัยสูงสุด จึงจะได้ ไอ โอ สองหมื่นสองพัน นะครับ และ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน เขาไม่ได้เพียงแค่กระบวนการสาม สามกระบวนการนี้นะ เขาตามไปดูคนที่กิน คนที่กินสินค้าที่ผ่านจากโรงงานนี้มีใครตายไหม มีใครป่วยไหมนะครับ เขาตามไปดูนะ เก็บสถิตินะ นะครับ มีความปลอดภัยจริงไหม ถ้ามีความปลอดภัยถึงจะได้มาตรฐานนี้นะ ดังนั้นมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ในประเทศไทยเนี่ย โรงงานผลิตอาหารเสริมผมไล่ดูละ มีไม่เกิน สี่ บริษัทในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ปรบมือให้ เอ เค หน่อย นี่คือหนึ่งในนั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ เอ เค ขยายแยกเป็น สาม โรงงานกำลังสร้างนะครับ กำลังสร้างก็คือโรงงานหนึ่งจะเป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับอาหารเสริมโดยตรงเลย อีกโรงงานหนึ่งจะเป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เรื่องความงาม นะครับอีกโรงงานหนึ่งจะผลิตกาแฟอย่างเดียวเลย นะครับถือว่านะเป็นโรงงานที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอแล้วขยับขึ้นมาเป็นระดับ คิดว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยในวันข้างหน้านี้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือ partner ที่ดีที่สุดของเรา ใช้คำว่า partner คุณแม่บอกว่าให้ใช้คำว่า partner เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยผลิตสินค้าให้กับคนอื่นด้วยนะครับพอเราผลิตสินค้าให้กับคนอื่นเนี่ยนะครับ ทางลูกค้าที่มาจ้างเราผลิตเขาก็ไม่ค่อยพอใจว่าเราเนี่ยมาเปิดบริษัทแข่งกับเขามาเปิดบริษัทแข่งกับลูกค้าทำไมอะไรเงี้ยนะครับเราก็ใช้คำว่าคุณแม่ก็เลยขอความร่วมมือว่าให้เราเนี่ยพูดว่า partner หรือโรงงานที่ผลิตสินค้าให้เราที่มีคุณภาพสูงสุดแต่ข้างในลึกๆเรารู้อยู่แล้วว่านี่คือโรงงานของเราจริงไม่จริง <laughs> เรารู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอออกสื่อภายนอกเราก็ อยากให้อยากให้ เอ เค เขา ไม่มีปัญหาเนาะนะครับเขาขอความร่วมมือของเรามานะครับโอเคนะครับนี่ก็ภายในโรงงานของเราแล้วก็โรงงานเป็นโรงงานที่นะครับมีความสามารถในการผลิตเครื่องสำอางแล้วก็ทำ โอ อี เอ็ม ให้กับหลายๆแบรนด์ตอนนี้เนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน แบรนด์แล้ว นั่นหมายความว่าเราได้รับความไว้วางใจ จากลูกค้าถูกต้องไหมครับ มากกว่า หนึ่งพัน ยี่ห้อมากกว่า หนึ่งพัน แบรนด์เราคือผู้เชี่ยวชาญไหมครับ เออเราคือผู้เชี่ยวชาญนะครับดังนั้นเราต้องมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราโรงงานของเราคือเราคือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้โดยเฉพาะ นะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเราต้องเชื่อมั่นว่าสินค้าเราเนี่ยคือสินค้าที่ดีที่สุด โรงงานที่ผลิตนี้ดีที่สุด นะครับไม่อย่างนั้น หนึ่งพัน แบรนด์เนี่ยครับเขาไม่สามารถ มาจ้างเรา ผลิต